หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครโดยให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 สำนักงานศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนในกรุงเทพมหานครโดยสำรวจแยกรายเขตจำนวน 50 เขต สำรวจระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2565 จำนวนทั้งสิ้น 7,062 ตัวอย่าง โดยแบ่งกลุ่มตัวอย่างโดยวิธีการสุ่มตัวอย่างแบบง่ายเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์ในพื้นที่แต่ละเขตตามที่กำหนดโดยมีผลการสำรวจดังนี้ กลุ่มที่ว่าผู้สมัครที่ได้คะแนนสูงเป็นว่าที่ผู้สมัคร2คนที่ได้รับคะแนนนิยมเกิน20% คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์และนายสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ โดยนายชัชชาติยังคงมีผลการสำรวจชนะว่าที่ผู้สมัครคนอื่น โดยได้ผลการสำรวจ29.3% อย่างไรก็ตามคะแนนของนายชัชชาติลดลงจากการสำรวจครั้งก่อน4.51% และนายสุชัชวีเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่มีคะแนนนิยมตามมาเป็นอันดับที่2ได้คะแนน25.2% ลดลงจากการสำรวจครั้งก่อน3.09% และตามหลังนายชัชชาติอยู่4.1% กลุ่มว่าที่ผู้สมัครที่ได้คะแนนปานกลางเป็นว่าที่ผู้สมัครที่ได้รับคะแนนนิยมเกิน10% ได้แก่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ได้คะแนนความนิยม 11.6 เพิ่มขึ้นจากการสำรวจครั้งก่อน3.03% ส่วนกลุ่มว่าที่ผู้สมัครที่ได้คะแนนต่ำเป็นว่าที่ผู้สมัคร2คนที่ได้รับคะแนนนิยมน้อยกว่า10% ได้แก่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้คะแนน5.4% ลดลงจากการสำรวจครั้งก่อน0.31% นางสาวรจนาโตสิทธิรกุลได้คะแนน2.7% เพิ่มขึ้นจากการสำรวจครั้งก่อน 0.22 นายสกลที ภัททิยกุลได้คะแนน3.6% ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีชื่อในการสำรวจ ทั้งนี้ยังมีผู้ไม่ตัดสินใจ21.7% เพิ่มขึ้นจากการสำรวจครั้งก่อน1.41% และมีผู้ประสงค์ไม่ไปใช้สิทธิ์0.5%